นี่ครับตอนนี้ผมอยู่เลียบทางรถไฟวัดเสมียนนารีครับตอนนี้วัดเสมียนนารีเลยครับ นี่มาถูกใจรถคันนี้ครับ เอฟ สิบเจ็ด รุ่นแรกๆนะครับไฟวงกลมเนี่ยถามป๋ากันแล้วมันสวยดีครับ รถทุกวันนี่ โอ้หาดูได้ยากครับรถนี้แก ซื้อเข้ามาได้สองปีครับเนี่ยด้วยหากินได้พร้อม สภาพรถแกสวยอยู่ เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลย นี่นะครับเจ้าของรถเขาเนี่ย แกมีเฮียพร้อมอ่ะติดเฮียพร้อมแก เป็นผู้รับเหมาอ่ะได้รายเดือนอ่ะดีกันแล้วกันเนี่ยโอ้ยแกยุงเทพซ้ำเนี่ยก็ดีแล้วเนี่ย เนี่ยแกมาแปลงลมเดิมๆหมดเลยครับรถเดิมๆเลย เพิ่มเติมแต่เฮียบเฮียบก็ลงลงเหลี่ยมหมดแล้วเนาะป๋าเนาะ
ลงหมดอ่ะ
เนี่ยเออถ้าใครติดเฮียบที่ไหนก็ลงเหลี่ยมไม่ได้ครับเนาะป๋าเนาะ ไม่งั้นจะเจอแน่นอนเนาะป๋าเนาะ <laughs> เนี่ยป๋าแกก็ด้วยรถแบบนี้ก็หากินได้หลายโอ้แกมีเฮียบมีหลายดา สวยอยู่ครับ รถ โอ้แค่นี้ก็ดีแล้วครับที่ผม ลงให้ดูคือว่าผมชอบรถเก่านะครับอย่าไปซีเรียสอะไรครับอย่าไปลามา คนชอบรถเก่ามัน ก็เหมือนคนชอบรถใหม่แต่ผมชอบรถเก่า นี่แหละผมที่รถเก่าผมขอป๋าเขาถ่ายแล้วหรือว่าโอ้แกก็ดีอ่ะแก เป็นผู้รับเหมา ทำนี่แหละครับทำ ไว้ยกของก่อสร้างทางรถไอ้ทางลงทางด่วนโมเนี่ยเนาะป๋า ป้า หากินได้ตลอดเนาะป๋าเนาะกันนี่เนาะเออนี่เด้อเนี่ยเจ้าของรถเขาเด้อเนี่ยนี่
พอได้เรื่อยๆ อ่าพอได้เรื่อย
เป็นไงป๋าภูมิใจเนาะ นี่นี่เจ้าของรถแกเนี่ยขออนุญาตแกละ โอ้ยมีกันเนี่ยบ้านเองก็ไม่ต้องห่วงละมีเฮียบพร้อมแล้ว ป๋าขอถามแบบโง่ๆเด้อไอ้เฮียบนี่แบบนี้เขาจ้างยังไงป๋าเอาแบบกันโง่ๆเลยแบบไม่รู้อะ
ๆก็มีหลายอย่างมีทั้งเป็นเดือนเป็นเอ่อเช่ารายเดือนรายวัน
อ๋อรายเดือนรายวันเราเป็นชั่วโมงเลยเนี่ยป๋าอ๋อก็แล้วแต่เราตกลงกันเนาะ
เหมาทั่วไป
เอออันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้นะครับป๋าให้ความรู้เนี่ย เราอยากรู้อะไรเราอย่าไปเดาเราต้องมาถามคนครับ สัมผัสกับคนครับ นี่สวยเลยนี่ แก ได้งานเป็นเดือนเนี่ย ถือว่าโอเคเนาะป๋าเนาะ ครับ อันนี้เด้อครับป๋าขอบคุณมากนะครับสำหรับให้ความรู้ผมขอบคุณมากครับนี่เนี่ยเจ้าของรถเขาครับ นี่ครับสวยอยู่ครับ คนชอบรถเก่าตรงนี้ครับขอบคุณมากครับสำหรับการชมและติดตามครับ ถ้าชอบก็ถูกใจครับ สวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงครับ